สวัสดีนะคะ จะเอาอาหารให้ปลาค่ะ เอาหนอนให้ปลานะคะ หนอนมาเลเซียจะเป็นแบบนี้นะ ถุงละ 2 เหรียญ ดูปลามันจะกินนะ ดูปลาจะกินหนอน
Ini.
Jangan banyak banar, inya kada bisa lagi.
Yalah.
ปลามันชอบกิน
Nah, naik ke atas.
Makan, dia makan.
ปลาเข้ามากินตัวหนอนนะคะ เนี่ย จะตัวอ้วนมาก
Habis makannya.
Udah.
หนอนมาเลเซีย ดูหนอนมาเลเซียจ้ะ เอามาให้ปลา เขาขายถุงละ 2 เหรียญ บ้านเราก็ประมาณ 16 บาท อันนี้หนอนนะคะ หนอน หนอนเอามาให้ปลากิน ปลามันชอบกินเนี่ย
Sudah lagi. Kakanyangan banar hari ini.
พอแล้ว กินไม่หมด
เขาจะกินผสมกันกับหัวอาหารเนาะ เป็นเม็ดๆ ชอบกินหนอนแล้วก็หัวอาหารด้วย ถ้ากินหนอนนี่ มันจะตัวอ้วนเนาะ ตัวอ้วนเร็ว เราให้อาหารมันนะคะ อันนี้คือปลาคาร์ฟอะไรอย่างนี้นะ บ้านนี้เขาจะเลี้ยงแบบนี้นะ ที่ประเทศไทยนี่ไม่รู้หรือเปล่า ป้าก็ไม่รู้นะ เพราะไม่เคยเลี้ยงที่บ้านเลย มันแพงเนาะ อยู่นี่ซื้อตัวเล็กๆ มาเลี้ยงก่อน ตัวเล็กๆ ก็ 15 เหรียญ 18 เหรียญเนาะ ตัวใหญ่มันแพง เอาตัวเล็กๆ มาเลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงอาหารด้วยหนอนด้วย แล้วก็ผสมจะมีหัวอาหารเป็นเม็ดๆเหมือนกันนะคะ มันก็จะตัวอ้วนเร็ว อันนี้เพิ่งยังไม่ถึงเดือนเองเนาะ ซื้อมา ยังไม่ได้ถึงเดือนเลย เร็วใหญ่มากเลยเมื่อเดือนที่แล้วยังไม่ถึงเดือนเลยไปซื้อมาที่ตอนนั้นคุณป้าถ่ายมาให้ดู แป๊บเดียวเองตัวใหญ่แล้ว เราต้องซื้อตัวเล็กๆนี่แหละมาเลี้ยงก่อน ตัวใหญ่เราซื้อไม่ได้มันแพงเนาะ เอาตัวน้อยๆมาเลี้ยงก่อนนะคะ ถ่ายรูปมาให้ดูว่าการเลี้ยงปลาเป็นแบบไหน ซื้อตัวหนอนมาให้กินแล้วก็ผสมกับหัวอาหารด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคุณป้านะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าด้วยนะ
Nih bubuk.